สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาโชว์ ระบบน้ำที่สูบไปรดต้นอโวคาโดนะคะ มี เอฟ ซี ถามมานะคะ น้ำเรานะคะ จะเป็นสระพลาสติกนะคะ ค่ะ ลึกก็ประมาณหกเมตรนะคะ เป็นน้ำฝนนะคะที่เก็บไว้ตอนนั้นนะคะ แล้วเราก็จะสูบโซลาร์เซลล์นะคะ เป็นน้ำจากบ่อน้ำก็สูบมาเติมเรื่อยๆนะคะ จากพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ บ่อน้ำบาดาลที่เราขุดเจาะนะคะ แล้วเราก็ส่งท่อไปที่ สระน้ำพลาสติกนะคะ ค่ะ โซลาร์เซลล์ก็จะประมาณสามแผงนะคะ ค่ะ ก็ส่งต่อไปที่สระนะคะ ท่อน้ำนะคะที่ ต่อมาจากโซลาร์เซลล์เมื่อกี้นี้นะคะ ที่เราโชว์ให้ดู ก็จะไหล ลงสระนะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ถ้าเป็นตอนกลางวันนะคะ ก็จะไหลแรงกว่านี้นะคะ อันนี้หกโมง เป็นเวลาหกโมงเย็นแล้วค่ะ ค่ะ เราก็จะได้ทั้งน้ำ บ่อนะคะ แล้วก็น้ำฝนที่เรา เก็บกักไว้ตอน หน้าฝนนะคะ แต่รดยังไงก็ใช้ไม่หมดอะค่ะ ระบบน้ำของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดู ระบบสายยางที่วางนะคะ มาไม่ทันคุณฮานรดน้ำต้นไม้ไปแล้วค่ะ จะรดไปแล้ว นะคะ เดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นสายยาง ค่ะ ก็จะมีสายเมนนะคะ ตรงกึ่งกลางระหว่าง ร่องไปนะคะก็จะ เอาสายยางเล็กมาต่อ ประมาณนี้ค่ะ ไปหาต้นอโวคาโดค่ะ ระบบสายยางนะคะ ก็จะต่อไปอีกต้นหนึ่งค่ะ ระบบน้ำก็จะประมาณนี้นะคะ